TESLA เปิดตัว TESLA CYBERCAB และ TESLA ROBOVAN ยานพาหนะไร้คนขับแห่งอนาคต ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตยานยนต์รูปแบบใหม่จากทาง TESLA นะครับ ซึ่งทางคุณอีลอน มัสก์ได้จัดงานเปิดตัวรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ ROBOTAXI ในชื่องาน We Robot ที่ Warner Brothers Studio Los Angeles รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยมียานพาหนะรูปแบบใหม่ สอง ชนิดนะครับ ในส่วนที่เป็น ROBOTAXI ของ TESLA ใช้ชื่อว่า CyberCab ที่โดดเด่นมากับประตู Gullwing Door และเป็นรถยนต์ที่ไม่มีพวงมาลัย หรือคันเร่ง ในส่วนท้ายของ TESLA CyberCab นะครับ ก็จะมีช่องสำหรับเก็บของหรือว่าใส่สัมภาระที่ด้านหลัง ซึ่งในส่วนของการทำงานรถยนต์รุ่นนี้นะครับ จะมีการขับเคลื่อนระบบอัตโนมัติผ่าน เอ ไอ และการชาร์จแบบไร้สายแทนการเสียบสายชาร์จแบบเดิม โดยทางคุณอีลอน มัสก์นะครับ ก็คาดว่าจะมีการเริ่มผลิตในปี สองพันยี่สิบหก และทำราคาขายต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งล้านบาท ประเมินค่าบริการคร่าวๆนะครับไว้ที่ สามสิบสาม บาทต่อ แปด กิโลเมตร ซึ่งเทคโนโลยีไร้คนขับของ TESLA นะครับ อาจจะไม่ได้มีการติดตั้งไลดาร์เหมือนรถยนต์ค่ายอื่นๆ ในยุคปัจจุบัน แต่จะใช้กล้องความละเอียดสูงรอบคัน และปัญญาประดิษฐ์บวกกับระบบ Full Self Driving ของ TESLA โดยคุณอีลอน มัสก์นะครับก็ได้กล่าวว่าการเข้ามาช่วยการขับขี่บนท้องถนนสำหรับ เอ ไอ จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยมากกว่ามนุษย์ สิบถึงยี่สิบ เท่า ซึ่งในคลิปเปิดตัวของทาง TESLA นะครับ คุณอีลอน มัสก์ก็ได้มีการนั่งโดยสารโชว์ ผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปจนถึงจุดเปิดตัว ซึ่งถ้ามีการสังเกตรถยนต์ไฟฟ้าจาก TESLA ที่ขับเคลื่อนในงานนะครับ ก็จะเห็นว่ารถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นที่วิ่งในงาน ไม่มีผู้ขับขี่อยู่ในนั้น โดยเป็นการโชว์ระบบ เอฟ เอส ดี จาก TESLA สำหรับ TESLA CyberCab นะครับ อาจจะต้องผ่านการตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแลหลายแห่ง เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่นะครับสำหรับรถยนต์ และไม่มีทั้งพวงมาลัย คันเร่งและเบรกให้เหยียบ นอกจากนี้นะครับ ยังมีการเปิดตัวมินิแวนหรือ RoboVan ซึ่งเป็นรถตู้ไร้คนขับ โดยลักษณะนะครับเป็นยานพาหนะทรงสี่เหลี่ยมคาดแถบกระจกตั้งแต่ส่วนของหน้ารถไปยังท้ายรถ และด้านข้างนะครับ ก็มีการคาดไฟ แอล อี ดี ไปตั้งแต่ส่วนหน้าประตูข้างทั้งสองฝั่งและท้ายรถเช่นเดียวกัน และยังมีการออกแบบการซ่อนล้อทั้งสี่ไว้ในตัวรถ ซึ่งหลังจากที่เลื่อน RoboVan มาจอดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามีผู้โดยสารออกมาเป็นจำนวนมาก และสังเกตจากการแพลนกล้องเข้าไปในห้องโดยสารแล้วนะครับ จะเห็นว่ามีการจัดวางที่นั่งเป็นสี่แถว โดยสองแถวด้านหน้าที่ติดกับประตูนะครับ จะเป็นที่นั่งสองบวกหนึ่งที่นั่ง และอีกสองแถวด้านหลังของทั้งสองฝั่ง จะมีที่นั่งอยู่สี่ที่นั่ง ซึ่งเป็นที่นั่งที่หันหน้าเข้าหากัน และไม่มีที่นั่งสำหรับคนขับ สำหรับ RoboVan นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนการระยะที่สามของทาง TESLA ที่จะเป็นการพัฒนาระบบขนส่งในเมืองขนาดใหญ่ ซึ่งก็คาดการราคาของ RoboVan นะครับ ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทเช่นเดียวกัน และถึงจะไม่แน่ใจว่าจะผ่านการตรวจสอบทางกฎหมายหรือไม่ แต่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งสำหรับวงการยานยนต์อัตโนมัติ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND.